เฮ้ยแต่สมัยก็ดีว่ะ มาดิมา อ่าแน่ มึงมีตาหลังหรือยังไงกันหมดคนแล้ว จะซ้ำศพกูเหรอ ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอ เฮ้ย <laughs> ขอจัดแบบเร็วๆ กูเสียเวลาเยอะมากพอแล้วกับการลงถ้ำเนี่ย สวัสดีครับ กลับมากันต่อกับ Elden Ring part ที่สิบนะครับ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้พังนะ เข้าเกมมาก็เป็นงี้เลยฮะ นี่ น่าจะมาเกิดตรงนี้พอดีนะครับ แล้วเจ๊มองอะไรอ่ะ หยุดมองได้แล้วเจ๊เราพวกเดียวกัน มา part ที่สิบแล้วครับ เลขสองหลักเข้าไปแล้วครับผม ยังเดินเรื่องไม่ถึงครึ่งทางเลย เพราะงั้นเกมนี้น่าจะมีสัก ยี่สิบ part แน่ๆ แน่นอนว่าไม่รวม ดี แอล ซี นะครับ เอาจริง ดี แอล ซี ไม่ได้คิดว่าจะเล่นหรอก แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดคลิปทุกคลิปของภาคหลักเนี่ยยอดวิวถึง หนึ่งพัน ผมจะเล่นแล้วกัน เอาละใน part นี้นะครับเราจะมาสู้กับ Radahn กัน มันถึงเวลาแล้วนะครับ หลังจากไปหาเปิดบาร์มาตั้งนาน แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมอุปกรณ์กันซะก่อนนะ ไป อย่างแรกที่ผมจะไปเอาก็คือหินตีบวกนะครับ เนื่องจากว่าแม่งกระจัดกระจายกันอย่างกับดราก้อนบอลนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้มีความตั้งใจมากพอจะไปหานะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะปั๊มมันขึ้นมานะครับ โดยการที่ให้ร้านค้าขายเหมือนกับ เอ็น พี ซี ใน Minecraft นะครับ แบบเดียวกัน แต่ใน Elden Ring จะเป็นการที่เราเอาของไปให้ เอ็น พี ซี นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขายของนั้นให้เรา เหมือนกับการปลดล็อก ใช่ เป็นการปลดล็อก ซึ่งของที่ว่านี้อยู่ใน dungeon นะครับ ที่ผมปักหมุดเอาไว้นี่แหละ ซึ่งผมมาผิดทาง ไม่ใช่ตรงนี้มันหลอก อีกฝั่งหนึ่ง <laughs> มิยาสกิ แม่งแค่นี้ก็เอามา ตรงนี้ครับผม ใช่ชัวร์ เดี๋ยวนะผมปรับเลก่อน โอเค เปิดไปเลย ตรงนี้น่าจะได้อยู่ถ้ายังไม่ได้สู้บอสนะครับ frame rate drop หน่อยไม่เป็นไร แต่มันช่วยภาพสวยขึ้นเยอะนะ เอาล่ะมาทีนี้ก็ลงตรงนี้ นิ่มๆ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวนะ มันห่างแปลกๆ ต้อง โดด เฮ้ย เลย อ่ะ โอ้ ไม่ตาย แล้วไป โอ้ อันนี้ตายไหม เฮ้ย โอ้ย ไม่ตาย ไม่นิดเดียวเองนะ ผมว่าที่จริงเราโดดถึงแหละ แต่มันเกมมันแค่ล็อกไว้ <laughs> โคตรน่าเบื่อเลย บางทีตกอย่างนั้นก็ตายนะครับ บางทีตกแม่งก็ไม่ตาย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตามอารมณ์เกมไม่ถูก <laughs> โอเค เอาละ น่าจะตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ ใช่เลยครับ ถึงแล้วฮะ มา ซึ่ง checkpoint หน้าถ้ำไม่มีต้องลงไปด้านล่าง สุดจัดๆ โอเค เอาละ เรามีโซ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เสียไปก็ไม่เป็นไรครับผม สบายๆ ชิวๆ เดี๋ยวนะผมดู เราใส่หมวกเกราะได้ไหม มันมันค่อนข้างอึดนะ เราอาจจะต้องยืนแท้งซะหน่อย ไม่มี โอเคไป โชว์หน้าสวยๆนี่แหละ ไป อ่ะ เจอละ checkpoint มา ไปเลย เอาละ อันนี้ด้วยเช็คสัญญาณ ไม่ได้ใช้แต่ก็เช็ค มา สวัสดีจ้า อึดนะเนี่ย แถมไปแข็งด้วย แต่ก็ไม่เท่าไหร่ โอเค ตราบใดที่ยังจำแอทแทกแล้วทีเดียวตายนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ หินแร่ แล้วก็มีอันนึงด้านหลัง yes ตรงนี้เลย หินแร่สอง หินแร่สาม เนียนชิบหาย ถ้าไม่เดินมาสำรวจนี่ไม่รู้เลยอะเนี่ย เอาล่ะไป อันนี้แวะเก็บซะหน่อย เก็บได้อยู่ ไม่รู้เหมือนกันเอาไปทำอะไร เก็บไว้ก่อนนะ โอเค ตรงนี้ผมจะต้อง อ่า ออกขวา ที่ยิงไปซ้ายได้ แต่ว่ามันแค่มีที่ให้เก็บของเฉยๆนะครับ ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นไปกันเลยดีกว่า โอเค ตรงนู้นนะครับ มีของอยู่ แต่เราไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องไปเอานะฮะ เพราะฉะนั้นไป ไป อืม หมั่นไส้ ขอแวะหน่อย โอเค อ่า ด้านล่างไปไม่ได้ โอเค ถูกต้อง อันนี้น่าเป็น shortcut หินแร่น่าจะเป็นหินแร่หนึ่งนะ รู้สึก โอเค งั้นไม่เก็บแล้วกัน มา อืม อู้แข็ง อู้ อู้ โคตรแข็ง อื้อหือ ไอ้พวกนี้ ตัวมันสร้างขึ้นจากแร่ใช่ไหม มันเลยแข็ง โอเค ไม่ตายด้วย น่าจะโดนไม่เต็มเมื่อกี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีจอเบี้ยด้วยเหรอ อืม อืม หิวก่อน โอ้ย ตัวยิงแพ้เวทอยู่ อ้อ ยิงอยู่นั่นแหละแม่งน่ารำคาญ โอเค ดอกคาถา มีอีกอ่ะ โอ้ โอ้ ไปละ ถูกทางไหมเนี่ย ชิบหายแล้วผิดทาง หินแร่สาม โอ้ หินแร่สามเลยเหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้องแวะกลับไปเก็บ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงกูจังเลย อ้าว ไม่โดนอีก อืม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อย่า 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 ห้ามโดน อันนี้แรง เมื่อกี้แรง โดนนี่ตายได้ โอเคไป ไม่น่ามีใครตามมาแล้วใช่ไหม โอเค ไปเลย หินแร่สามเลยเหรอ เดี๋ยวว่างๆต้องแวะกลับไปเก็บแล้วฮะท่าน อาจจะต้องใช้อัปเกรดระยะไกล หมายถึงว่าอัปเกรดขั้นสูงอะ แต่ตอนนี้เราใช้แค่หินแร่หนึ่งกับสองนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค เขาย่อง เราย่องตาม เฮ้ย ผิดทางไอ้หนุ่มทางนี้ ไม่มา เข้าไปไหนของเขาวะนะ โอเคมีจอเวทหลบ ตรงนี้มีของ โอ้มาเต็มเลย เอาไง อยากเปิดกล่องวะเดี๋ยวนะ อืม เปิดได้ไหม ก็รู้หรอกว่าต้องไปสู้บอสอะโอ้โหแม่ง ยิงรัวซะด้วยไอ้พวกนี้ลืม ป่ะ หนึ่งโอเค ไม่โดนอีกแม่งอืม ครึ่งหลอดด้านในมีอีกไม่รู้มีเท่าไหร่ เอาล่ะที่แน่ๆมีสองตัวอยู่ตรงนั้น อาจจะมีดักด้านข้างอีกอาจจะสามหรือสี่ตัว แต่ที่แน่ๆ เก็บก่อนหนึ่งตัว ใส่ขาด ฮึบไม่โดน เฮ้ยมึงรัวอะไรขนาดนั้นน่ะ โอเคมีธนูหนึ่งตัว หลบหลบหลบฟันติดกำแพงซะด้วยกู มาไหนดูสิคุ้มค่าไหม ขอเป็นแบบ อ้อ มิด เอามาทำไมเนี่ย โอเคมีอีกตัวหนึ่งเดินตามมา โอ้ยไม่เข้ามาหากูด้วยใช้เวทเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว กิงผิดจังหวะ อืมโอ้โห ไม่อนุญาตให้กูใช้อย่างนั้นเหรอ โอ้โหทีมอนนี่ยิงกูจากประตูได้ทีกูฟันจากประตูไม่ได้ สุดยอด เอาไหนดูซิเอ่อมันอยู่ไหนนะ อันนี้ <laughs> มีแค่เนี้ย แค่เนี้ย โอ้โห อุตส่าห์เสียขวดเลือด ไม่คุ้มเลย ดูท่าน่าจะเอาไปขายได้ไม่เยอะด้วย โอเคไป จำได้ว่ามีหินแร่ที่ผมยังไม่ได้เก็บเดี๋ยวต้องแวะกลับไปเก็บ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เราไปเอากระดิ่งก่อน กระดิ่งจะได้จากการสู้บอสนะครับซึ่งเฮ้ยหลบไปอ่ะหลบอย่าบังเฮ้ยมึงหลบดิเฮ้ยไปโอ้โห พอดีพอดียังกับเรื่องบังเอิญแน่มันยังจะมาอีก แล้วกูหลบไม่ได้ติดแอนิเมชันแม่งเอ้ยเฮ้ย เร็วรีบเร็วๆมันมาแล้วเร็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 ว เออแปะแม่งเฮ้ยขึ้นมาจนได้ไอ้เวน ตามเหลือเกิน มา ถึงหรือยังวะจำไม่ได้ น่าจะถึงแล้วมั้ง ไป มาตรงนี้นะครับแล้วก็ตามทางไป อย่าบอกนะยังไม่หมดอ่ะ โอเค ใช่ใช่ ตรงนี้เราก็น่าจะเข้าไปนี่แล้วมั้ง เนี่ยเลยเข้าไปนี่ก็น่าจะเป็นห้องบอสหรือเปล่า โอเคของตรงนั้นเก็บไปแล้วช่างของมันวิ่งฝ่าไป ยังไม่ถึงอีกเหรอ จริงอะ มันน่าจะต้องถึงแล้วสิ ทำไมมันไกลจังวะ เออหรือเรามาผิดทาง ไม่หรอก มาถูกทางแหละ แต่ว่าอาจจะมีทางที่เร็วกว่านี้ อาจจะเป็นทางที่ไอ้หนุ่มนั่นไปแล้วแบบ โอ้โห มึงเอ้ย อุ้ยยังจะตามอีก เป็นอะไรนักหนา ไอ้เวรเอ้ย ฮะ มึงเหลือไปทำไมอะเลือดแค่นั้นน่ะ โอ้โห ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง แวะเก็บโซ่ก่อน ยังจะตามกูมาอีก ไอ้เวรเอ้ย ตายได้แล้ว อย่างอีก อึดไปไหนเนี่ยมึงอะ เฮ้ย ไปถึงห้องบอสแล้วครับ <laughs> แม่งเอ้ย มา บับยาเลย แล้วเกิดมามานาหายไปครึ่งหลอดด้วยนะ อะไรก็ไม่รู้อะ โดนดูดมานาเหรอ หรือไง เพราะเป็นถ้ำจอมเวทหรือยังไง ขอจัดแบบเร็วๆ กูเสียเวลาเยอะมากพอแล้วกับการลงถ้ำเนี่ย อืม ขออนุญาต โอ้ย หิวกัน โอเค มา โอ้ย หาเสียง มึงมาหาเสียงอะไรตอนนี้ อัดคลิปอยู่ โอ้ย เออ กูผิดเองแหละที่กูมาอัดตอนเนี้ย ขอโทษแล้วกัน มา ได้มาแล้วครับ กระดิ่งนักขุดแร่หนึ่ง ทีนี้เราก็จะอัพไอ้นี่ได้ละ เงาอัศวินราตรีนะครับ ไปกลับเลย โอเค เอาพินออก ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ที่เราจะต้องมีก่อนจะไปสู้กับ Radahn นะครับ ชิ้นนี้ ไป มันคือตัวที่จะช่วยให้เรารี stamina ได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะเราเล่นสายกายภาพมันจะกิน stamina เยอะมากนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดมีไอตัวนี้มาช่วยเนี่ย มันจะช่วยให้รี stamina ได้เร็วขึ้น พูดง่ายๆคือจะทำให้เราต่อคอมโบได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ สู้ได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ ไป ไปเลยช่างหัวมัน โทษทีว่ากำลังรีบ แม่งไปติดอยู่ไอ้ถ้ำเวนั้นอย่างนานเลย ต้องทำเวลาสักหน่อยครับ กะไว้คลิปละสามสิบนาทีนะ ไหนๆก็มาแล้วขอแวะสักหน่อย ลุง ลุงทำอะไร โอเค กระท่อมสู้ศึก
Not seen you, but name's Bernard.
น่าจะขาย
Let me ask, are you here in the land?
นี่ไหม ขี้เถ้าไม่ใช่สิภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
Does your faith despite?
เถ้าสงคราม เออ ใช่ใช่
Yes, you're a t- takes me any interest.
เถ้าสงคราม
All I know now's the time.
โอเค ข้ามไปตรงนี้ ไม่สนใจ มีแต่พวกกระจอกได้ อี พี น้อย ไป กุ้งกิ้ง โอเค ตรงนี้ลุงไห่อยู่ไหม ไม่น่าอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราใช่ไม่อยู่แล้ว เพราะว่ามันเข้าเทศกาล Radahn แล้วนะครับ เราเดิน quest ตรงนั้นไปแล้ว คิดว่าน่าจะ ไม่รู้สิ บางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้ quest ลุงไห่ก็ได้นะ เพราะเราไม่มีอาวุธไหนที่มันได้ชาร์จตีอ่ะ เออ นะครับ ไป checkpoint ฮะ มาเลยเนี่ยไปก็น่าจะถึงละ โอเค ข้ามสะพานไป มันมีไอหัวฟักทองอยู่นี่นี่หว่า เดี๋ยวเล่นมันสักหน่อยแล้วกันมา ดูมันดูมัน อื้อหือ อันแน่ ทำอย่างกับเป็นมองไม่เห็นกู กูรู้มึงเห็น ไอ้ท่าอย่างเงี้ยไม่มีทางหรอก อืม ไม่ตายอีก อุ้ย อืม นี่ ไอเวนไป โอเค อู้หินแร่ แจ๋ว สองอันด้วย สุดยอด ริมเกรฟ อุ้ย มีพ่อค้า แวะ
Oh, gee. You might. Are you here as
ขายอะไรมั่งลุง มีหินแร่ไหม โอ้โห เหมา เอาไปเลยลุง เอาจริงนะผมว่าไม่ต้องไปหาตรงนั้นก็ได้อะ ไอ้กระดิ่งอะ ผมว่าซื้อกับพ่อค้านี่คือหมดละ เหลือด้วยซ้ำนะ เอาจริง แต่ไม่เป็นไรครับ เราไปมาแล้ว คิดซะว่าไปเปิดพื้นที่แล้วกัน อย่างที่บอกนะครับ ผมจะพยายามเล่นให้ได้เยอะที่สุดนะครับ พยายามหา dungeon หาอะไรนะ แล้วก็หาบอสด้วย โอเค ตรงนี้มี checkpoint เอาละ เราใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ ด้านหน้านี่เอง แต่เดี๋ยวมา checkpoint ก่อน โอเค ไป จุดที่เราจะมาเอามันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เหมือนอะไรนะ เหมือนเหมือง เหมือน dungeon เล็กๆ ไอตัวนี้เราจัดการดีไหม เอาที่จริงไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้นะ โอเค เอ้ยแต่สมัยก็ดีว่ะ มาดิมา อ้าแน่ มึงมีตาหลังหรือยังไงกัน โอ้โห เร็วจริงๆ มา หมาเหลือเกินนะนี่แน่ โดนซะ โอ้โห กูโคตรแรง ขออีกทีหนึ่ง อีกที โอเค พอก่อน อุ้ย เดี๋ยวนะ นับเป็น damage ด้วยเหรอ แล้วเพื่อนก็โดนเองด้วย เรียกมาเสียของจริงๆ ยังไง อุ้ย น้อยแน่ บางอาจมายกเรือสับ ตายซะเถอะ ฮ่าฮ่า easy สองพันสี่ โอเค เอาล่ะทีนี้จุดประสงค์หลักที่เราจะมาที่นี่ก็คือ เต่า ใช่ เต่า เจอแล้วอยู่นี่เอง มา ปลดล็อกเลย yes โอเค ไล่ซึ่งศัตรูนะครับ ไม่มีพิษภัย มีแต่มิตร มิตรจริงๆ ไม่ใช่มิจฉาชีพ เหล่าตอนน้อยทั้งหลาย มา ขอของหน่อย เก็บมา โอเค ได้มาแล้วครับ เครื่องรางเต่าเขียว ทีนี้ก็ รุยกันเลย ไป เอ้ย เดี๋ยวดิ ลืมไปเลย ต้องตีบวกนี่ว่ะ แม่จะไปสู้กับบอสใหญ่ทั้งที มันก็ต้องมีของดีซะหน่อยสิจริงไหม
Those who live in all the more
เรือเหรอ เพิ่งฆ่ามาเมื่อกี้เลยลูกพี่
should you spy a Malin.
ดูไหมนี่หลักฐาน
Well, well. Another fool who won't listen to reason, but with a prowess for weeding Deathroot.
เอาด่ากู โง่อีก
How would you like to earn the strength of beast? If you're inclined to hunt more of those, then I'll introduce you to Gurranq. I have a matter of my own, and the beast himself wishes for what say?
อ่า สนก็ได้ เอาจริงไม่ต้องบอกก็รู้แหละว่าอยู่ไหน ดูแล้วมันถอนหายใจ
I've marked a location for you,
ทำท่าเหมือนไม่อยากบอก
of a hidden area.
แล้วจะถามทำไมเนี่ย
It will lead you to Gurranq, the beast.
โอเครับทราบ นี่มาให้เรียบร้อย ซึ่งแผนที่ที่ว่านั้นอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยว part หน้าไปกัน ถ้าไม่ลืมนะ นะ นี่ก็แช่งกูอีกคนละ ไอ้คนที่นี่มันเป็นอะไรกันวะเนี่ยฮะ แช่งแต่กูเนี่ย โอ้โอ้อูบวกหกบวกเจ็ดบวกอู บวกแปดได้แต่โซไม่พอ ว้าว ไม่เป็นไร น่าจะแรงพอแล้ว แม่งแรงแบบชนิดที่ว่าเงาคู่เสียบตูด Radahn แบบระเบิดอะ <laughs> มาเดี๋ยวผมเปลี่ยนยาก่อน เอาโล่ออกนะครับ เปลี่ยนเป็นฟื้นฟู stamina แทนแล้วกัน จะได้แบบพริ้วๆเลย นะครับ เพราะตัวแม่งใหญ่มาก น่าจะต้องวิ่งตามมันเยอะเลยอะจริงอยู่ว่าเราจะโดน damage ได้ง่ายขึ้น แต่ก็ เราก็ทำ damage มาได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะ โอ้โหหนัก เดี๋ยวนะ โอ้ชิบหาย อย่างนี้เราก็โคตรบางเลยทั้งนั้นแหละโอ้โห แต่ไม่ไหววะ กิ้งแบบน้ำหนักเกินนี่คือหนัก <laughs> โอเค ดีขึ้น <laughs> ก่อนกูจะได้สวนตูด Radahn นี่กูโดน Radahn สวนตูดก่อนแน่นอนเลยวะ ไปฮะ ลุย ว้ามาด้วยความรวดเร็ว แม่ ทีอะไรอย่างงี้แล้วแม่งโหลดเร็วเหลือเกิน <laughs> โอเค เรามาหา checkpoint ก่อน อยู่ตรงนี้ โอเค ไม่ต้องนั่ง เพราะนั่งมาแล้วจากข้างนอก ไปฮะ แตะไปหนึ่งที นี่เป็นไง เปิดมาก็ epic เลย ไม่ทันไรก็มีคนร้องเพลงซะแล้ว โอเค
Hmm.
บรายกับลุงไหอยู่นี่หมดเลย
I must admit, but you must have heard by that Starscourge once is also now.
มาคุยกับบ รายก่อน
The way ahead is...
ทำ quest นะฮะ
Ah, I am... Do you know? Well,
Think. But be sure to get I.
โอเคมาทีนี้ลุง ชุดยังก็จะไปออกงานละครสัตว์ปะโถ
Are you good and prepared, young the festival?
นี่จะมาลบหรือมาเล่นตลกเนี่ยลุง เอามา
Before we begin, allow me to paint you the full picture. General Radahn is cursed ever to wander. Eaten from the inside by Malenia's scarlet rot, his wits are long gone. Now he gathers the corpses of former friends and foes alike, gorging on them like a dog. Howling at the sky. But now, we must make merry.
พอพอพอบทลุงมีแค่นี้ลุง
The celebration!
เล่นเยอะไปละ อ่ะยังยัง อ่ะโอเค แม่เขาอุตส่าห์ต่อบทมาให้อ่ะยืนดูแกซะหน่อย โอเคด้านล่างตรงนั้นถ้าจะไม่ผิดมันมีหินตีบวกห้าแต่ว่า ไม่เป็นไร ผมว่าเราแรงพอแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเราไปเลยดีกว่า ตรงนี้เข้าไม่ได้ โอเค ช่างหัวมันเพราะเราจะมาแบบเร็วๆ บอกแล้วว่าผมโคตรจะแรง ก่อน Radahn จะสวนตูดผมผมจะสวนตูดมันก่อน นี่เป็นไงคำพูด ไม่ใช่พอเข้าไปถึงแล้วมันโดนธนูอัดหน้าตาย <laughs> อนาถ ตัวเราบางมากอะตอนเนี้ย แล้วธนู Radahn นี่รู้สึกว่าจะเป็น damage เวทด้วยใช่ไหม ไม่แน่ใจถ้าเป็นเวทก็ยิ่งแพ้หนัก แต่เอาจริงนะตอนนี้เป็นกายภาพก็แพ้เหมือนกันโคตรหนัก ชุดว่าบางแล้วนะไม่พอหมวกเกราะก็ไม่ใส่ เกราะแขนแม่งก็ใส่แบบโอ้โหเกราะแขนเริ่มต้นโคตรอนาถเลย แล้วรอยเลือดเต็มไปหมดสุดยอด ยังมีคนเล่นกันอยู่อีกเหรอ ไอเกมอย่างนี้อะนะ จะว่าไปกูก็เล่นนี่หว่า <laughs> เออช่างมันเถอะไป อ่ะ โอเคต่อพอเป็นพิธีครับมาลุย โอ้โหมันโหลดไวจัดเลยอะ ยังก็รออยู่แล้วตั้งแต่ทางเข้าหน้าปราสาทแล้วโคตรประทับใจเลยว่ะ เอาล่ะผมจะไม่ใช้ summon แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเกะกะนะ แล้วอย่างหนึ่งเราโคตรจะแรงเลย buff เข้าไปอีกนี่บอกเลยโอ้โห Radahn น่าจะโดนแบบทีเดียวตายอะ เวอร์ไหมโคตรเวอร์เอากดผิด ไปกด buff ยาเฉยเลยจะกดเก็บของโอ้ ลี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 เลยได้ไหมเนี่ย โอ้โหแม่ง mana ไม่เหลือแล้วว่ะ โอ้ยกะว่าจะไม่ใช้ buff อีกตอน phase สองโอ้ยกดผิด ตัว F มันอยู่ใกล้กว่า <laughs> ตัว E มันอยู่ข้างบน แม่ง mana หมดเลยขวด mana ก็ไม่ได้เอามาไอ้เวนเอ้ย โอ้โหเป็นไงโอ้โหแรง อุ้ย มันก็แรงเหมือนกันว่ะ โอ้มันแรงจัดเลยอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ หลบแบบนี้โอ๊ย อุ้ยอุ้ยเจนลูกพี่ ขอฟะอ้าวไม่โดนอืม หนัวเหลือเกินต่างคนต่างแรง แต่มึงเลือดเยอะกว่ากูไอ้ขี้โกง อืมตีตูด ตีตูด หลบ อุ้ยมีชักกลับด้วยเหรอนี่ อะไรทำอะไร หลบโอ๊ย ลืมไป มันมีสองดาบ เอ้ยผมว่าตู้ได้ว่ะจริงนะเราแรงจัดเลยแต่ก่อนอื่นนะปิดเลก่อนอาการหน่วงออกชัดเจนเลยเมื่อกี้ ปิดไปเลย ผมใช้ค่ายแดงนะครับมันไม่ไหวจริงอะเปิดเล frame rate ร่วงกระจาย แต่ประเด็นเกมนี้แม่งล็อกแค่หกสิบเฟรมนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดมันร่วงมันจะร่วงลงไปประมาณที่ห้าสิบ พูดจาภาษาชาวบ้านก็คือมันจะกระตุกนะครับเพราะงั้นปิดไปเลย ภาพสวยน้อยลงอยู่แต่ว่า ไม่กระตุกเล่นง่ายดี เพราะงั้นถึงเวลาตายของมึงละ หมดเวลาคอนเทนต์ตายซะเถอะ ถ้าไม่ติดว่าไปตายเล่นที่ถ้ำเยอะกว่านั้นเขาจะได้เล่นเยอะกว่านี้ โทษทีว่ะ นี่ไงล่ะ พูดจาสดิบดีไม่ใช่ว่ามาแล้วแม่งตายอีกรอบหนึ่ง <laughs> หาแตก มา โอ๊ย เก่งแต่ยิงไกลแค่นั้นแหละมึงอะ ระยะประชิดนะมึง ไม่เท่าไหร่หรอก ตีอ้าวไม่ตีละ เออโอ้ยโอ้โหโดนกลางอากาศ อืม ไปไหนอยู่นี่ ยวน มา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 เออลงมามาไอ้ ขอตีตูดที สองที พันสอง แรง เฮ้ยชิบหายแล้วกิ้งเร็วไปโอ้ย กินยาก่อน โอ้ยกินเร็วไปอีกหลบไม่ทันไม่เป็นไร กูมีเลือดเยอะ ขอสักชุดหนึ่ง ซับ พันเจ็ด อิ่มอิ่ม ยังไง เอ้ยเฟสสอง แรง แรงแรงชิบหายอ่ะ โอ้โหไม่โหดมากเซตเนี้ย คิดถูกจริงที่มาเล่นอย่างเงี้ยโอ้โห แรงสะใจมาก อยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยมานานแล้วเอ้ยขอที สับฟันหำโอ้ยมึงโกรธอ่ะ ไม่เหลือแล้วมั้งนะมีแต่บางขา เสื่อมสลายหมดแล้ว ทำมาเป็นห่วงอุ้ย มันโกรธจริงป่ะ หิวกัน เฮ้ยอุ้ยถือว่าหลบพ้นแล้วจะซ้ำศพกูเหรอ ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอเฮ้ย <laughs> เฮ้ยอ่ะช่างมันเถอะ แต่ตายไปซะมึงอ่ะโอ้นึกว่าจะได้โชว์หล่อซะหน่อยอดเลย โอ้ พันสามพันห้าพันเจ็ดแรงชิบหาย <laughs> ไม่ต้องรวมแล้วมหารุ่นอ่ะขึ้นเป็น Elden Lord ได้เลยตอนเนี้ย ประกาศสงครามเลยมา สู้ได้หมดอ่ะตอนเนี้ยมาเถอะ <laughs> แรงชิบหาย แรงได้อีกนะสุดยอดเลย แต่ผมว่าหลังๆไปคงจะโหดเองแหละ ช่วงแรกมอนมันไม่ได้เท่าไหร่นะ นี่โหลด save แบบใหม่ด้วยเป็นไง สุดยอด สร้างความแตกต่างให้เห็นว่าเออ มาถึงครึ่งทางแล้วนะอะไรอย่างนั้น มา checkpoint อะ โอเค บางไงลูกพี่
Ah, good.
ใช่แม่งโคตรเจ๋งเลย ว่ะ
I was waiting for you. What the glory of the clash is shared.
โอ้ยชมเกินไปปะโถ
By Radahn and you.
คนมันจะเป็นราชาเอลเดนก็งี้ แหละ
Did you falling star right before our eyes?
แค่นี้มันชิวๆสบายๆป่ะ
I can't fathom how Radahn was holding back something of that scale.
วะ
He was a living legend if ever I saw one. And the path has now been cleared. To Nokron, where Ranni's fate will be decided. Let's meet where the falling star bit the earth. We'll take up our swords once more for Mistress Ranni. Let's meet where the falling star will go into. My only purpose is to fight for Ranni's curtains right.
จัดไป เพื่อนเจอกัน
As luck would have, if I can just, and you know, who could expect any less? Just you wait. When next... Their bodies, who could expect? Just you wait.
โถลุงลุงก็คิดมากเกินไปปะโถลุงแค่อ่อนแค่นั้นเอง <laughs> ดู ดูมันพูด โอ้โห โอเคแล้วแกก็กำลังเก็บซากอ่ะไป กลับแมปครับทีนี้ก็ตามตำแหน่งดาวตกนะครับแล้วก็ไปลงถ้ำกัน โอเค เอาล่ะซึ่งตำแหน่งมันอยู่ในตรงที่ ตรงนี้อ่าฮะเพราะฉะนั้นว่าไปตรงนี้น่าจะเร็วที่สุด ไอ้ตรงนี้ประตูเคลื่อนย้ายใช่ part หน้าด้วย ถ้าไม่ลืม เอาละครับสำหรับ part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอัดมานานแล้วแล้วก็น่าจะได้ตัดออกเยอะด้วยนะครับเล่นอะไรก็ไม่รู้คลิปนี้ <laughs> เอาละครับผมถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยต่อกันเลยผมตัด part ไปเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันบาย